สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องหัวปักชาแนล และวันนี้เราก็จะอยู่ในเกม miniworld กันอีกแล้วนะ ชึบชึบ วันนี้ก็จะมีน้องเนยกับน้องลูกชุบมาช่วยกันสร้างนะ หลังจากสร้างคนเดียวแล้วโดนตบ โหดมา
ไม่มีดาวเหรอพี่
มี
พี่ไม่ใช้อ่ะ
ใช้ไม่เป็น
มันมีกฎเขา
ตอนตายเขาก็ถามอยู่ แต่พี่ไม่ค่อยกล้า
มีเขาผจญภัยต่อ มันใช้ดาวแค่หนึ่งเองนะพี่
ของจะไม่หายใช่ปะ
ไม่หายไม่หายแล้วเกิดใหม่เลยเลือดครึ่งหนึ่งหลอดอาหารครึ่งหนึ่ง
อ้าว น้องเนยตายซะแล้ว ของตกเกลื่อนเลย
ผมอยู่บนต้นไม้อะ มีผีไหมพี่ผีผีผี
เดี๋ยว
ข้างหลังพี่โอ๊ตข้างหลัง
พี่ก็โดนอยู่ พี่จะตายแล้ว
ผมจัดการให้ จัดการให้ ผมไม่มีดาวด้วย
หมู่บ้านพี่โจรป่ามันบุก โจรป่าบุก ต้องหลบแบบดิจิตอล
ข้างหลังพี่โอ๊ต
อะไรอีกแล้วตายอีกแล้ว
อืมผมแก้แค้นให้
เกิดใหม่อย่างเงี้ย เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่าน คือเหมือนบ้านพี่
ถ้ามันเป็นรูอย่างเงี้ย
นี่ไง ยังไม่เสร็จไง
ตรงนี้เป็นรูอะพี่
เนี่ย กำลังก่อสร้างอยู่
โอ้โห แล้วว่าเราควรนอนก่อนนะ
นอนมันจะดีขึ้นใช่ไหม
จะได้เช้าไงพี่ไอ้พวกนี้จะได้หลับ
อ๋อ
โอ้โดนยิง ผมไม่ใช่แมงมุมตบผม
พี่นอนละ ต้องนอนครบทุกคนเหรอ
ครบทุกคนเลยพี่ สวยละตื่นขึ้นมาโดนตบแน่ หันไปข้างหลัง อ้าวนอนเห็นไหมพี่ เล่นที่เผลอเลย
พี่ต้องไป
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังแมงมุม
หาของก่อน
เอาหาย
ของขวัญจากเกาะลอยฟ้า
เกือบตาย ไปอ่ะ
โอ้ของน้องเนย
อ๋อ
เคยถึงเหรอ
ผลไม้เนื้อ ข้างบนมีวิหารแน่นอนเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มีอ๋อ ลูกพีชจริงด้วย มีต้น พีชอยู่ กินไปฆ่าไก่มา มงกุฎผลไม้ พี่ไม่เอากล่องสองกล่องมาต่อกัน
อะไรนะ
กล่องสองกล่องมาต่อกันพี่ ในกล่องไม่เห็นมีอะไรไว้เลย
เสียงอะไรอะ รั่ว
ผมสวมวิญญาณเป็นครัวอยู่
เป็นพ่อครัว
อาหารเต็มตัวเลย
แต่นี่มีเกาะลอยฟ้าก็เสียดายเหมือนกันนะยังไม่ได้ปีนขึ้นไปเลย
หนักผมไม่มีเลยของ
ล่ะ ของน้องเนยต้องมีสิเพราะว่าน้องเนยบอกว่าน้องเนยไปเอาของจากเกาะลอยฟ้ามา
หายากอยู่
แล้วจะปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย
น้ำนั่นนะพี่น้
หืม
ำตกอ่ะพี่น้ำตก
ว่ายน้ำขึ้นไปเหรอ
ใช่
พี่ลองว่ายแล้วมันว่ายไม่ขึ้นนะ
spacebar นะพี่ก็ spacebar ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้
เกิดอาการอยากรู้อยากเห็น ต้องขอไปสำรวจซะหน่อย ว่ายขึ้นไปเลย
เอาสวยแล้วอาหารอยู่ที่ผม
อ๋อ
เชฟอู้งานนี้แน่เชฟ
พี่ไปแบบขึ้นลิฟต์เลย แต่ออกซิเจนจะพอไหมเนี่ย
ผมมาแล้ว พี่ต้องอันนี้เอาหัวออกมานิดหน่อย ออกมาจากน้ำอ่ะ
โอ้โหนี่
เอานี่ไปกินกัน เวลาขึ้นตามไป
อ้าวเฮ้ยตก
พี่ตก <laughs> มันไหลนะพี่ข้างบนมันไหลนะ
โอ้โห เซ็งเลย
น่ะคุณเนยเขาต่อบล็อกไว้พี่โดดปลากลัวไปแล้วนะ ผมก็มีบล็อกในตัวอยู่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่สีขาวเป็นไม่ได้พี่อย่าเหยียบนะพี่
โอ้
ไม่ต้องเหยียบเลยแหละก็ไม่สีขาวนะอันตราย
เจอดันเจียน
อ๋อ มันไม่ใช่ dungeon เป็นจุด spawn มากกว่า spawn monster
อ๋อ
เนี่ยไทเทเนียมพี่เนี่ย ไทเทเนียมผสมโลหะต้องใช้ที่ขุดเหล็กมาขุด ภูเขาไฟฟ้าที่ผมชอบคือไทเทเนียมนี่แหละ ไทเทเนียม
ปัญหาคือ
โอ้
มีไก่แดงด้วย อ๋อ ทางนี้คือ นี่ผักไก่
เรา tame ไก่ได้เรา
อ้าว
tame พี่ตายเลย อ้าว
อะไรกันเนี่ย เกิดใหม่จากกองเท่าฐาน
วิหาร นี่ NPC เนี่ยพี่สำคัญสุดๆเลย นี่ตัวเนี้ยพี่ ตัวนี้เป็น NPC ที่จะทำให้เราไป
อ๋อ
บนอวกาศหรือนรกก็ได้ตัวเนี้ย
อย่างเท่อะ โอ้โหผลักได้ด้วย พี่ช่วยลงไปข้างล่างเลยได้ไหมพี่ครั้งหน้าผมจะไม่ต้องตามหาพี่ พี่ลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน ตกลง
วิหาร
ถ้าเอาลงไปข้างล่างเขาจะโดนมอนฆ่าตายไหม
ไม่โดนพี่ไม่โดน
งั้นก็พี่ลงไปข้างล่างเถอะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะพี่นะ
เขาเจ็บเขาตาย
ฮะ
เขาตายพี่
แล้ว NPC จะสปอนใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ พี่ต้องหาไอ้เกาะลอยฟ้าอื่นอ่ะ
จริงอะ
ใช่
โหพี่ไม่น่าเลยพี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ฆาตกรรม
ไม่ช่วยห้ามปรามกันเลยนะ
ผมไม่เคยไงอย่างเงี้ย ไม่เคยทำเลย ที่ทำผม
ไม่เคย เฮ้ย ไม่เคยมีใครคิดว่าจะทำร้าย NPC ที่มีประโยชน์ขนาดนี้ด้วยการผลักตกเกาะลอยฟ้าเนี่ยนะ
ใช่ที่ไม่เคยเลยมีแต่คนผลักก็ผลักก็ตกลงน้ำพี่ลงน้ำก็ช่วย save ชีวิตเขาไว้หน่อยหนึ่ง
แล้วเขา drop อะไรไหมพี่จะไปเอาศพเขา พี่ขอโทษพี่ลงน้ำก่อน
ไม่น่าดอกนะพี่ไม่เคยเจอเลย
พี่ น้ำก็เยอะนะทำไมพี่ลงไปบนหินนะ โอ้เซ็งเลย พี่ NPC ไม่ช่วยเหลือตัวเองเลยอะ พี่จะลงไปดูศพได้ไงเนี่ย
มีน้ำตกอยู่นะพี่น้ำ
มันไกลเปล่ามองไม่เห็นพี่ว่าเดี๋ยวพี่โดดลงน้ำไปดูดีกว่า
อืม
ไหลน้ำตกลงไป NPC
เนี่ย
อ่อนแอด้วยอ้าว
ไอ้นกพวกนี้
ตายอีกแล้ว
เอ้าต้องเทม
ตกน้ำก็ตาย ไข่ดาว
ไม่พี่น้ำถ้าเป็นน้ำตกจากที่สูงบล็อกเดียวไงพี่ก็ไม่รอด
อ๋อ น้ำมันตื้นไง
น้ำมันตื้นนะพี่ คนอะไรโดดน้ำตื้นแล้วรอดพี่
NPC หายอ่ะ ฮัลโหล
ตายพี่ เราดือเป็นที่เอาไว้แลกเปลี่ยนชิปเอาไว้อัปเกรดไอ สถานีอวกาศนั่นด้วยนะพี่
คือของสำคัญเลย
สำคัญสุดๆแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญสำหรับต้นเกมหรอกพี่
อ่าฮะ
หาใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหเศร้า
แต่อีกที่นึงที่จะไกลน่าดู
ก็เห็นมีปีกนึกว่าจะบินได้ NPC ตายไปซะละ เกมบั๊กอะดิ ต้องหาเกาะลอยฟ้าใหม่อีก
เขายังไม่ได้เก็บเกรดไงพี่เขาแปลงร่างเผ่าวีสี่ไปได้นะ
โอ้ชีวิต เออ
เกรดเขายังไม่เต็มเลย
บล็อกฟุตไม่เห็นตกจากที่สูงก็ตายเลย
แต่เกาะลอยฟ้านี่ยังมีประโยชน์อยู่พี่ มาขุดไทเทเนียม
โอเค เดี๋ยว
แต่ถ้าเราโชคดีหน่อยเกาะลอยฟ้าหนึ่งที่อาจจะมีวิหารสองวิหารเลยนะ เดี๋ยวว่าถ้าโชคดีนะพี่
อือฮึ
แต่ไม่เห็นเลยอะไม่มีนะ ได้ดูไม่มีวิหารที่สอง ต้องขยันเปิดแมป
พี่ขอโทษด้วยแล้วกันที่ฆ่าทิ้งไปซะ NPC สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี โอ้โห เต็มหลัง โอ้โห น้องเนยช่วยด้วย
ตัวผมจะลงไงอะแต่เร็ว
โอ้โห
เอาล่วงไม่ล่วงกัน double jump double jump